เอาละเรามาที่ราศีเมษนะครับ ราศีเมษสื่อนำโชคของท่านนะครับ มีอยู่สองอย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือการเดินทางหรือว่าโชคทางไกลนี่แหละนะโชคจากการเดินทางโชคทางไกล อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการเดินทาง อาจจะเป็นยานพาหนะก็ได้ครับ อาจจะเป็นเลขตั๋วนะเครื่องบินนะครับ ตั๋วรถเมล์รถไฟนะเลขจากการเดินทาง หรือถ้าท่านเดินทางไปแล้วเนี่ยนะครับท่านไปพักที่ไหนแห่งหนตำบลใดนะครับ มีเลขที่พักไหมเลขห้องพักไหม สามารถนำมาลุ้นโชคได้ นั่นก็คือตัวเลขจากการเดินทางเหมือนกัน เพราะท่านไม่เดินทางไปเนี่ยท่านก็ไม่ได้ไปพักเลขนั้น ถูกไหมไม่ได้ไปพักห้องนั้นนะครับ อาจจะเป็นตั๋วเครื่องบินนะครับ เลขเครื่องอ่าเลขเครื่องบินอ่าเลขไฟล์บินนะครับนะก็หมอแมนนี่เคยถูกเลขไฟล์บินมาสองรอบแล้วนะครับ <laughs> บินลงใต้จังหวัดกระบี่นะครับ ถูกสองรอบแล้วนะอ่าเพราะนั้นมองข้ามไม่ได้นะครับ แต่ว่าพอบอกว่าเป็นโชคทางไกลแล้ว เราก็อาจจะอ่านิดนึงนะก็ต้องบางทีเนี่ยอาจจะลองไปลุ้นนะครับอ่าเพื่อนบ้านดูบ้างนะอันนี้ก็คืออ่าอย่าหาว่าแบบไป ไปเขาเรียกว่าส่งเสริมหรืออะไรเลยคือก็ตามตามคำพยากรณ์นะมันเป็นโชคทางไกลโชคจากการเดินทาง มันก็คือโชคจากต่างประเทศนะครับ บางทีเราจะแฉลบไปเพื่อนบ้านซะหน่อยนึงอะไรอย่างนี้นะครับอ่าบางคนแบบลุ้นไทยเฮ้ยเดือนหนึ่งสองสองรอบ อาจจะแบบไม่พอเออลุ้นแล้วมันแบบรอนานแล้วมันก็ <laughs> มันรอนานๆมันบั่นทอนหัวใจ <laughs> นะครับ ก็ ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ใครสะดวกไม่สะดวกก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ พิจารณาจากการเดินทางแล้วก็ อีกจุดหนึ่งครับ อย่างที่สองก็คือบิลค่าไฟนะบิลค่าไฟ เพราะว่า คือราศีเมษถึงบอกก่อนว่า คุณมีอาทิตย์เนี่ยเป็นวินาศนะ แล้วก็พุธเนี่ยก็เป็นวินาศด้วย พุธกับอาทิตย์เนี่ยพุธคือเอกสาร อาทิตย์คือไฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยพุธกับอาทิตย์เนี่ยคือเอกสารค่าไฟนะครับ แล้วราศีเมษนะครับ ดาวเจริญปุตตะ ซึ่งแปลว่าโชคลาภนั้น แปลว่าเอ่อเขาเรียกว่าโชคลาภเนี่ยเป็นดาวอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ก็คือไฟนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยพอดาวสองดวงนี้มาอยู่ตำแหน่งวินาศนะครับ นั่นคืออะไรที่มันต้องเสียหายไปด้วยนะก็คือบิลค่าไฟอ่ะนะค่าไฟมาทีนึงเราก็เสียตังค์ทีนึงอ่ะ <laughs> นึกออกไหมอ่าบิลค่าไฟมาทีนึงเสียตังค์ทีนึงนะครับ หรือนะถ้าคุณเนี่ย นะครับเกิดที่บ้านเนี่ยไฟขาดไฟดับนะหลอดไฟเสีย นะครับ หรือไฟในรถยนต์เกิดเสียเกิดชำรุดนะหนูกัดสายไฟอะไรพวกนี้คุณก็ลองสามารถที่จะเอาตัวเลขนะอ่าตัวเลขรอบตัวเนี่ยเช่นหนูกัดสายไฟรถยนต์คุณก็ลองเอาตัวเลขรถยนต์มาลุ้นโชคได้นะครับหรือว่าไฟเสียที่บ้านหลอดไฟขาดที่บ้าน คุณก็สามารถที่จะเอาเลขที่บ้านเนี่ยมาลุ้นมาเสี่ยงได้ แต่ว่าประเด็นเนี่ยนะครับ point ก็คืออยู่ที่ว่าต้องมีการเสียหายหรือชำรุดที่เกี่ยวกับไฟ นะครับเสียหายหรือชำรุดที่เกี่ยวกับไฟหรือเสียสตุ้งสตางค์ที่เกี่ยวกับไฟ หมอแมนจึงบอกไงว่าให้พิจารณาจากบิลค่าไฟเห็นไหมเอ่อบิลบางคนนะไม่ถูกบิลบิลเรียกเก็บเนี่ยไม่ถูกแต่ไปถูกใบเสร็จคือจ่ายไปแล้วเนี่ยเออบิลหรือใบเสร็จค่าไฟก็ต้องบอกแบบนี้นะครับ สำหรับราศีเมษก็มีสื่อนำโชคอยู่สองช่องทางนะครับ แนวทางเสริมดวงครับราศีเมษให้เน้นอย่างแรกก็คือทำเกี่ยวกับของมีคมทุกประเภทเลยนะครับ จะเป็นใบมีดโกนที่พระสงฆ์ใช้ปลงผมเนี่ยก็ได้จำนวนเนี่ยก็ทำแปดเล่มหรือแปดกล่องนะครับ อย่างที่สองนะครับก็อิฐหินปูนทรายถวายวัดนะครับทำบุญด้วยการสร้างเสนาสนะนะครับซ่อมสร้างโบสถ์วิหารต่างๆก็ทำได้นะครับเลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีเมษได้แก่สามศูนย์เจ็ดนะฮะสามศูนย์เจ็ดสีนำโชคก็เน้นสีชมพูแล้วก็สีม่วงนะครับ